ปลดไป ปลดไป ชีวิตกับความสุข ฮะ เอ๊ะ สะเดาสะเดาสะเดา สุกัสหรือหมากฝรั่ง
<laughs>
หมากฝรั่ง
แม่กินอะไร ฮะ
สุกัสแต่มันเป็นหมากฝรั่ง ชีวิตธรรมชาติทุ่งนานก บ้านเรา ดูนกดูนก ท้องนาธรรมชาติ ธรรมชาติชีวิต ท้องนา นกบินอู้นกบินมาเต็มเลย เห็นนกไหมเห็นนกไหม สวยจังเลยนู่นเห็นไหมสดชื่นก่อนสิกัน เอ๊ะสดชื่น
ขับรถไฟอ่ะ ขับรถไฟ
โอ้ละนั่น โอ้ย หมากว่าติดฟัน
ขับรถไฟ
เดี๋ยวแม่จะบังคับให้น้องเดียวพูดชีวิตและธรรมชาติดังๆดูที่ว่าเขาจะพูดไหม เดียวชีวิตและธรรมชาติหน่อยลูก
ชีวิตและธรรมชาติ
ตกใจ
พอแล้ว
สุกัสหรือหมากฝรั่ง
<laughs> แม่กินอะไร
สุกัสแต่มันเป็นหมากฝรั่ง
ฮะ
โอ้ย